วันนี้เวลา 9:01 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสาววิลาวัลย์ วรรณดุรงค์วรรณ กรรมการและเหรัญญิก มูลนิธิชัยพัฒนา นำนายยรรยง ไทยเจริญ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และคณะผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบมูลนิธิชัยพัฒนา เวลา 17:45 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ต ครั้งที่ 50 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ถวายพระพรชัยมงคลด้วยใจภักดิ์ด้วยรักจากใจราชนาวี บรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตรา ดุริยางค์ราชนาวี โดยมีศิลปินรับเชิญร่วมกับนักร้องประสานเสียง จากกองดุริยางค์ทหารเรือ ฐานทัพเรือกรุงเทพ ขับร้องบทเพลงที่สื่อความหมายถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรและกองทัพเรือ สำหรับการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเริ่มมาตั้งแต่ปี 2504 โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชประสงค์ให้กองทัพเรือ ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดแสดงบรรเลงเพลงคลาสสิก โดยวงดุริยางค์ราชนาวี เพื่อพัฒนาการดนตรีคลาสสิกของไทย ให้เทียบเท่านานาอารยประเทศ และเพื่อหาเงินรายได้บำรุงสภากาชาดไทย กองทัพเรือได้ดำเนินการตามพระราชประสงค์มาโดยตลอด และนำรายได้ทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่าย ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เพื่อนำไปใช้ในภารกิจให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านต่างๆ เช่นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โครงการมะเร็งเต้านม กิจการอาสายุวกาชาดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ศูนย์รับบริจาคอวัยวะต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ และโครงการมอบชีวิตใหม่แด่เพื่อนมนุษย์ ด้วยการบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต